เรามาดูบ้านหลังนี้กันครับ บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ตั้งแต่ น้ำท่วมใหญ่ปี54นะครับ ถามว่าบ้านหลังนี้ มีตำหนิเยอะไหมเยอะครับ แต่ในส่วนตำหนิเยอะ ราคาก็คุ้มค่าด้วยเช่นกัน ลองดูด้านในกัน เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 75 ตารางวา เกินคุ้มครับ เรามาดูชั้นล่างกันนะครับชั้นล่างพื้นจะปูด้วยหินอ่อนนะครับ1ห้องน้ำในส่วนชั้นล่าง1ห้องทานข้าว นะครับ1ห้องทานข้าว1ห้องครัวอยู่ด้านใน อันนี้ห้องครัว นะครับ ด้านใน คือห้องนั่งเล่น ตำหนิ มีตามที่เห็น ตามสภาพบ้านเลย ระบบน้ำไฟ ยังปกติทั้งหลังนะครับทีนี้เราไปดูชั้นบนกัน บันไดยังแข็งแรงมาก อยู่ข้างบน ชั้นบน 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ กับอีก 1 พื้นปาเก้ ที่เห็นนี่คือ พระท่านเจิมนะครับ ไม่ได้เป็นบ้านผีสิงแต่อย่างใดนะ ดูห้องสองกัน มุมหน้าบ้าน ห้องนอนเล็กส่วนอันนี้มุมหลังบ้าน บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี 54 นะครับส่วนราคาที่ 2.2 ล้านบาท ใครสนใจ ต่อรองได้โทรสอบถามได้ ส่วนชำรุดครับ ลืมบอกไป บ้านเลขที่ 167/7 น้ำท่วมใหญ่แค่ครั้งเดียวคือปี 54 หลังจากนั้นไม่เคยท่วมอีกเลยสบายใจได้ครับ สนใจติดต่อได้ ทั้ง SUPER Property จอห์นอาวันและที่นี่ Super จอห์น